บึงราชนก ตำบลวังพิกุล อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก พื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความหลากหลาย ขนาดพื้นที่ประมาณ 4,800 ไร่ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีความสำคัญทั้งในด้านสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจของชุมชนในพื้นที่ แต่เนื่องจากไม่มีการขุดลอกบึงเป็นระยะเวลานาน จึงทำให้บึงราชนกมีสภาพตื้นเขิน และในฤดูฝนมีน้ำหลากที่ไหลจากพื้นที่รับน้ำและแม่น้ำวังทอง แต่ไม่สามารถไหลเข้าบึงราชนกได้ ทำให้เกิดน้ำท่วมพื้นที่โดยรอบบึง กรมชลประทาน โดยโครงการชลประทานพิษณุโลก จึงได้มีโครงการขุดลอกบึงราชนกเพื่อฟื้นฟู และบำรุงรักษาความสมบูรณ์ของแหล่งน้ำ โดยการขุดลอกจะช่วยกำจัดตะกอนดินที่สะสมในบึง ทำให้ความลึกของบึงเพิ่มขึ้น ซึ่งจะสามารถเก็บกักน้ำได้ 28.85 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็นการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนให้กับพื้นที่การเกษตรโดยรอบของพื้นที่บึงราชนกรวม 3,960 ไร่ และประชาชนรับประโยชน์ 237 ครัวเรือน ทั้งยังช่วยป้องกันการเกิดภาวะน้ำท่วมในช่วงฤดูฝน เนื่องจากบึงสามารถรับน้ำได้มากขึ้น และกระจายออกได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เดิมทีเองเนี่ยบึงที่นี่เนี่ยเราขาดการพัฒนานะครับ หลักของมันเองเนี่ยก็คือต้องเป็นแหล่งเก็บกักน้ำนะครับเพื่อช่วยเหลือพื้นที่เกษตร ช่วยเหลือเรื่องของการป้องกันอุทกภัย บึงราชนกเนี่ยเราดำเนินการเนี่ยเราเสนอเรื่องผ่านทางสำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติ เสนอผ่านไปโดยตรงไปที่กนช. คือคณะกรรมการน้ำแห่งชาติ วันนี้เองเนี่ยมีมติครม.เพื่อให้ดำเนินการในบึงราชนกอย่างเป็นรูปแบบ แผนการดำเนินการเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี 2563 แต่แล้วเสร็จในปี 2569 หลักๆของมันเองก็คือเรื่องของการป้องกันอุทกภัย แล้วก็เรื่องของการเกษตร เห็นว่าสามารถช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรประมาณ 15,775 ครัวเรือน
โอ้ มีผลประโยชน์ เยอะเลยครับกับการขุดลอกบึงราชนกเนี่ยนะครับเพราะเมื่อก่อนบึงเรามันตื้นเขิน ไม่สามารถที่จะมีน้ำไว้ใช้ตลอดทั้งปีนะครับเพราะว่าถึงหน้าแล้งน้ำก็แห้งเลยถ้ามีการขุดลอกคลองมีการกักเก็บน้ำไว้แล้วปล่อยน้ำมาให้ชาวไร่ชาวนาทำนี่มันก็จะเป็นผลดีครับกรมชลมาทำอย่างเงี้ยมาขุดลอกใหม่ปรับภูมิทัศน์ใหม่อะไรใหม่อย่างเงี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวบ้านมากๆต้องขอบคุณกรมชลมากๆที่เห็นความสำคัญในการลอกบึงเพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้น้ำ
โครงการขุดลอกบึงราชนกเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติของจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งไม่เพียงแต่มีผลดีต่อการใช้น้ำในชีวิตประจำวัน แต่ยังเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูความสมบูรณ์ของระบบนิเวศน้ำในพื้นที่อย่างยั่งยืน